มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้เราจะชวนทุกท่านไปส่องเรือนหอของคุณเคลลี่ และอดีตภรรยาสาวสวยอย่างคุณนายชนุชตรา พร้อมกับประวัติของเธอที่ต้องบอกเลยว่าดีกรีไม่ธรรมดาเลย หลังจากที่ได้มีการประกาศแยกทางกันแล้ว หลังจากที่คุณเคลลี่และคุณนาย อดีตภรรยาสาวสวยรุ่นน้อง อายุห่างกัน ยี่สิบสอง ปี ได้แต่งงานใช้ชีวิตร่วมกันเพียง สอง ปี ซึ่งชาวเน็ตก็สังเกตได้ว่า ทั้งคู่ไม่ได้อัปเดตความหวานผ่านทางโซเชียลมามากกว่า สาม เดือนแล้ว โดยล่าสุดคุณเคลลี่ก็ได้ออกมายอมรับแล้วว่าได้แยกกันอยู่มาสักพักแล้ว สาเหตุมาจากทัศนคติและวัยที่ต่างกันเรือนหอของพวกเขาก็สวยงามหลังใหญ่ไม่เบา โดยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันสองปีสำหรับประวัติของคุณนายชนุชตราสุขสันต์ อดีตภรรยาของคุณเคลลี่ธนะพัฒน์นั้น เธอมีดีกรีไม่ธรรมดา เพราะเป็นถึงว่าที่ด็อกเตอร์ ก่อนเข้าวงการบันเทิงยังได้รับรางวัลจากเวทีนางงามมาแล้วด้วย โดยคุณนายชนุชตราสุขสันต์ เพื่อนๆเรียกเธอว่า นาตา เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการบริการ สาขาการโรงแรม มหาวิทยาลัยรังสิต และจบการศึกษาระดับปริญญาโท หลักสูตรบริหารธุรกิจ สาขา Hotel and Tourism Management มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ด ปัจจุบันมีดีกรีเป็นถึงว่าที่ด็อกเตอร์ เพราะกำลังศึกษาในระดับปริญญาเอก มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ดเช่นเดียวกันเส้นทางในวงการบันเทิง เธอเข้าวงการบันเทิงจากการประกวดเรไอดอลเสิร์ช สองพันสิบสอง ด้วยความสวย ความน่ารัก จึงทำให้ได้รับรางวัลนี้ไปครอง ไม่เพียงแค่นี้ ยังเคยประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ในปี สองพันสิบสาม และได้เข้ารอบ สิบเจ็ด คนสุดท้าย พร้อมตำแหน่งขวัญใจช่างภาพมาด้วย และยังเคยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง จากเวทีมิสเอิร์ธไทยแลนด์ ปี สองพันสิบสาม ก่อนหน้านี้เธอเคยประกวดเวที Miss Canon U League ในปี สองพันสิบ แล้วได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง และได้รับรางวัลพิเศษในการประกวด Miss Slimming You Challenge ในปี สองพันเก้า กวาดรางวัลมามากมายขนาดนี้ ถือว่าแจ้งเกิดจากเวทีนางงามเลยก็ว่าได้ ผลงานในวงการบันเทิงนั้น เรียกว่าเป็นเจ้าแม่ละครจักรๆวงศ์ๆอีกคน เพราะเล่นมาแล้วหลายเรื่อง เช่นละครเรื่อง มนต์นาคราช แก้วหน้าม้า เทพสามฤดู สังทอง และนางสิบสอง ส่วนละครเรื่องอื่นๆ ได้แก่ ไอ้เปรี้ยวตลาดแตก เรื่องขุนแผนแสนสถาน ตอนบ้านร้าง และตอนเมืองแม่ไม้ที่ออกอากาศทางช่องจาทิงจา ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ